ต่อ-โจ๊กรายงานตัว ปลัดสำนักนายก รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ ต่างยิ้มแย้ม ลั่น มาทำงานทุกวัน เปิดคำสั่งย้ายสองบิ๊กตร.ต่อศักดิ์-สุรเชษฐ์เข้ารายงานตัวที่ทำงานใหม่ สำนักนายกรัฐมนตรี ดูห้องทำงานเสร็จสรรพยิ้มรับสภาพ ยืนยันไม่เครียดกังวลอะไร เพราะมาทำหน้าที่ทุกวัน เปิดคำสั่งเด้งสองบิ๊กสีกากีปมบริหารความขัดแย้งไม่ได้ตั้งแต่แรกรับตำแหน่งผบ.ตร.จนบานปลายแฉเรื่องส่วนตัว ซ้ำฟ้องดำเนินคดีอาญาอีก หากไม่ทำอะไรบ้านเมืองจะเสียหาย จากคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ หนึ่งศูนย์หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องให้ข้าราชการปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ด้วยปรากฏข้อเท็จจริงเป็นข่าวต่อสาธารณะโดยทั่วไป ในลักษณะต่อเนื่องติดกันตลอดเวลา นับแต่ช่วงระยะเวลาก่อนและหลังการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันแม้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว แต่ในฐานะที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องปฏิบัติราชการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน้าที่และอำนาจ มีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานตามควรที่ปรากฏถึงความขัดแย้ง จนเป็นที่ประจักษ์ทั้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและประชาชนทั่วไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทั้งในทางการบริหารงานบุคคล และงานด้านกระบวนการยุติธรรม จนถึงขนาดมีการกล่าวหาต่อกันและกันในเรื่องส่วนตัว ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งที่ สองสี่เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีการเข้าค้นบ้านพักของข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ และเคหสถานอื่นหลายแห่งทั่วประเทศมาครั้งหนึ่งแล้ว จนกระทั่งที่สุดถึงขนาดมีการกล่าวหาให้มีการดำเนินคดีอาญา แสดงให้เห็นถึงความปฏิปักษ์ต่อกัน และความขัดแย้งส่อจะลุกลามบานปลายจนไม่อาจหาข้อยุติได้ ทั้งที่ทั้งสองฝ่ายต้องร่วมกันรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยของประชาชน และความมั่นคงของราชอาณาจักรส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ โดยต้องประพฤติปฏิบัติตนเหมาะสมแก่เกียรติศักดิ์ของตำรวจ และอยู่ในจริยธรรมและจรรยาบรรณของตำรวจ และเพื่อให้เป็นไปตามแนวทางปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม หากไม่กระทำการใดๆ อาจเป็นเหตุให้ราชการและประชาชนประเทศชาติเสียหายได้ ดังนั้นเพื่อให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสามารถปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นภารกิจหลักและบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว และเพื่อให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ใช้อำนาจให้เป็นไปตามหลักนิติธรรม ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดสมควรพิจารณาสั่งการให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไปปฏิบัติราชการนอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ สี่ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จึงมีคำสั่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรีโดยไม่ขาดอัตราเงินเดือนทางสังกัดเดิมและให้ได้รับเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเงินเพิ่มพิเศษและสิทธิประโยชน์อื่นใดไม่ต่ำกว่าที่ได้รับอยู่เดิมโดยเบิกจ่ายจากสังกัดเดิมทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประการอื่นสั่งณวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงชื่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนอกจากนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เซ็นคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หนึ่งศูนย์แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทนตามที่ได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หนึ่งศูนย์หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ข้าราชการมาปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเหตุให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ดังนั้นเพื่อให้การปฏิบัติราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยคล่องตัวมีประสิทธิภาพและเป็นไปเพื่อประโยชน์ของทางราชการตามหน้าที่และอำนาจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในระหว่างที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่สามารถปฏิบัติราชการได้อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยห้า วงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกรัฐมนตรีจึงมีคำสั่งดังต่อไปนี้ให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้รักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยให้ผู้รักษาราชการแทนมีหน้าที่และอำนาจเช่นเดียวกับผู้ซึ่งตนแทนทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปสั่งณวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงชื่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเซ็นคำสั่งย้ายพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
มาปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา หกสิบ วัน เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ได้เดินทางเข้าสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อรายงานตัวกับนายธีรพงษ์ วงศ์ศิววิลาส ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีโดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ใช้ทางเข้าอาคารอีกทางเดินขึ้นบันไดไปยังห้องทำงานปลัดเลี่ยงสื่อมวลชนที่ดักรออยู่โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ให้ลูกน้องมาดูล่วงหน้าก่อนจะขับรถดึงดูดความสนใจของผู้สื่อข่าวและส่งมินิฮาร์ทให้ด้วยหลังรายงานตัวพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เปิดเผยว่าได้รับมอบหมายให้ดูงานจิตอาสาซึ่งตนทำอยู่แล้วและให้คำปรึกษาเรื่องการดูแลการชุมนุมต่างๆตนจะเดินทางเข้ามาทำงานทุกวันแต่ยังคงต้องเข้าเวรองครักษ์อยู่ส่วนนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายไม่ให้มีการแบ่งฝ่ายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นถ้าเราออกมาแล้วทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดีขึ้นไม่ได้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเราอยู่กันแบบพี่น้องตนพยายามสร้างตั้งแต่วันแรกที่รับตำแหน่งว่าจะทำบ้านให้เปลี่ยนแปลงแต่มันออกมาในลักษณะนี้นายกจึงต้องเข้าไปจัดระเบียบและตนเชื่อว่าในการบริหารราชการแผ่นดินท่านนายกทำหน้าที่บริหารได้อย่างถูกต้องตนรับและยินดีอยู่แล้วไม่ได้คิดหรือกังวลอะไรอยู่ที่นี่ก็ดีเรื่องรับงานเอกสารตนทำอยู่แล้วอย่าห่วงว่าจะเครียดหรืออะไรส่วนที่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าให้เรื่องนี้เป็นตามกระบวนการยุติธรรมพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าเมื่อตนลุกแล้วเรื่องของรักษาการผบตรตนเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรไม่ได้อีกแล้วส่วนกรณีคำสั่งย้ายใช้ถ้อยคำค่อนข้างรุนแรงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เห็นว่าตนยอมรับเป็นหัวหน้าหน่วยทำให้องค์กรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ได้มันเป็นความบกพร่องเมื่อเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารต้องกำกับดูแลส่วนนี้ตนยอมรับสภาพตนก็คาใจอยู่ยังบอกกับบิ๊กโจ๊กว่าเราไม่ได้นั่งคุยกันตนพยายามทำสภากาแฟให้พี่น้องได้คุยกันเป็นพี่เป็นน้องไม่ใช่เจ้านายไม่ใช่หัวหน้าซึ่งก็โอเคในระดับหนึ่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวอีกว่าถ้ามีการเรียกก็พร้อมจะยื่นเอกสารชี้แจงคณะกรรมการจะยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกน้อยใจแม้อายุราชการเหลือน้อยก็ตามแต่จะช้าหรือเร็วอย่างไรก็ต้องลุกงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกราวันนี้ถอดหัวโขนอยู่แค่ตำแหน่งผบตรหัวโขนในการปฏิบัติหน้าที่เราก็ถอดออกมามานั่งที่นี่ก็ใส่หัวโขนที่นี่โรงละครของเราเลิกแล้วก็เก็บฉากเก็บเครื่องแต่งตัวปิดไฟหอบเสื่อกลับบ้านเราก็เท่านั้นชีวิตเราก็มีเท่านี้คุณจะมาเครียดอะไร มาเร็วก็ต้องจากกันผมไม่เครียดหรอกยืนยันไม่ช็อกเพราะรู้ล่วงหน้ามาก่อนแล้วรู้ก่อนที่นายกจะเรียกเข้ามาพบด้วยรู้ส่วนตัวอยู่แล้วเมื่อถามว่าถูกย้ายครั้งนี้เพราะจัดการเรื่องในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ตอบว่าใช่พร้อมกับยกนิ้วโป้งขึ้นส่วนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเดินทางถึงสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเพื่อรายงานตัวโดยมีสีหน้ายิ้มแย้มกล่าวกับสื่อมวลชนว่าตนมีความคุ้นชินรู้ห้องหมดเพราะกลับบ้านเก่าเคยอยู่ที่นี่มาแล้วสองปีไม่กดดันที่ต้องกลับมามีงานอะไรเราก็ทำคาดว่าสำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมงานไว้ให้แล้วเมื่อคืนก็นอนหลับสบายดีตอนเช้าก็ได้ต่อสายนัดหมายกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เพื่อมารายงานตัวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีไม่ได้มีการแนะนำอะไรเป็นการส่วนตัวเพียงบอกว่าจะทำงานห้องไหนอย่างไรส่วนที่ถูกโยกเข้ามาพร้อมกับผบ.ตร.ก็ไม่มีอะไรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าแล้วแต่ผู้บังคับบัญชาจะมอบหมายให้ไปทำงานที่ไหนก็ต้องทำแต่ต้องมีวินัยขณะที่งานที่รับผิดชอบก่อนหน้านี้ตนไม่ห่วงมั่นใจว่ารักษาราชการแทนผบ.ตร.จะสามารถสานต่อและกำชับมอบหมายงานให้บุคคลอื่นทำต่อไปส่วนที่บกน.สองเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาครั้งที่หนึ่งในคดีฟอกเงินนั้นยืนยันว่าตนยังไม่ได้รับหมายดังกล่าวรวมถึงคดีอื่นๆที่ยังค้างอยู่สามคดีจะพูดคุยกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก่อนแต่ยืนยันว่าจะมีการถอนฟ้องทั้งหมดความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังจากนี้จะต้องยุติแล้วไม่มีใครขัดแย้งกับใครส่วนกระแสข่าวที่มองว่าใกล้ชิดกับนายทักษิณชินวัตรเรื่องจึงออกมาเป็นอย่างนี้นั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าไม่เกี่ยวที่ไปตอนนั้นเพื่อไปทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยขบวนสำคัญเพราะเขาเป็นอดีตนายกไม่มีเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นแต่เรื่องนี้เป็นการแก้ไขของนายกเพื่อให้เกิดความสามัคคีในหน่วยต่อคำถามว่าเป็นสายบ้านจันทร์ส่องหล้าไปแล้วพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ส่ายศีรษะพร้อมกล่าวว่าไม่มีสายไหนมีแต่เป็นรองผบ.ตร.เมื่อตอนนี้ให้มาทำหน้าที่นี้ก็ต้องมาทำนายกต้องการที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสามัคคีในหน่วยงานเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่เพื่อประชาชนและส่วนรวมเรื่องส่วนตัวต้องทิ้งไปให้หมดวันนี้ยังไม่มีการพบนายกรวมถึงเลขาธิการนายกมารายงานตัวกับปลัดสำนักนายกก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วและจะไปดูห้องทำงานจะมาทำงานทุกวันไม่มาไม่ได้ตนได้รับมอบหมายให้ดูงานด้านที่ปรึกษากฎหมายพรบข้อมูลข่าวสารต่างๆและการกระจายอำนาจเชื่อว่าจะทำหน้าที่ได้ดีเมื่อถามว่าคนมองว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีชีวิตที่สิบถึงสิบเอ็ดหรือไม่ เจ้าตัวได้แต่ยิ้มพร้อมกล่าวว่าไม่มีอะไรหรอกวันนี้ก็ทำหน้าที่ตามปกติเขาให้โอกาสให้ทำงานก็ต้องทำงานส่วนรอบนี้จะ never die หรือไม่ไม่รู้เพราะทำหน้าที่ไปตามปกติที่ได้รับมอบหมายต่อคำถามว่าเมื่อเจอปัญหาทุกครั้งก็สามารถกลับมาได้ตลอดนั้นได้ทำมูเตลูอะไรหรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าไม่ได้มูทำหน้าที่ให้ดีเพราะต้องยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นมั่นใจศรัทธาและคลายความทุกข์ให้ได้นี่คือหน้าที่ของข้าราชการแผ่นดินอยู่แล้วพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ตอบคำถามถึงความมั่นใจเพียงใดที่จะได้กลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าไม่รู้ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีท่านให้อยู่ไหนก็อยู่ตรงนั้นเพราะทุกที่สบายใจหมดอย่าไปคิดมากมีรายงานว่าหลังจากเข้ารายงานตัวที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และนายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้เดินไปยังห้องทำงานชั้นสี่ภายในห้องศูนย์ประสานงานจิตอาสาภาครัฐสำนักงานกพเดิมตรงข้ามกับทำเนียบรัฐบาลโดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่านี่เรายิ่งกว่าดาราอีกวันนี้มาดูห้องทำงานจะเข้ามานั่งทำงานที่ทำเนียบจากนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้เดินตามมาสมทบเพื่อเข้าไปพูดคุยกันโดยระบุว่าจะพูดถึงภารกิจที่ค้างอยู่จากนั้นไปดูห้องทำงานที่ชั้นสามสำนักงานกพเดิม
กองบรรณาธิการสืบจากข่าว รายงาน